ผู้ว่าปูโพสต์ติดโควิดอาการหนักนอนป่วย แปดสิบสอง วัน ประกันจ่าย สามหมื่น เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก โดยระบุว่า ห้าโมงเย็นแล้ว ปลัดกระทรวงเปิดโอกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดถาม ไม่มีใครถาม เหตุเพราะเย็นมากแล้ว ประธานเลยบอกว่าผู้ว่าปูเอาสักหน่อยเถิด นึกคำถามไม่ออกแค่เล่าสู่กันฟังแล้วกัน เมื่อปีที่แล้วมีบริษัทประกันภัยบริษัทหนึ่งทำประกันโควิดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกคนในวงเงิน สอง ล้านบาท ผู้ว่าทุกคนทราบและรู้ดีว่าการจะได้ถึง สอง ล้านบาท คงเป็นไปตามอาการหนักเบา หากตายได้ สอง ล้าน ส่วนเจ็บหนักย่อมลดหลั่นกันไป ผู้ว่าได้ทำประกันฟรี บริษัทประกันได้หน้า ได้ชื่อเสียง ผู้ว่าไม่ต้องเสียเบี้ยใดๆ ผลออกมาตอนปลายปี ผู้ว่าปูเป็นโควิดอาการหนัก อยู่โรงพยาบาลศิริราชถึงต้นปี นานถึง แปดสิบสอง วัน ใช้เครื่องช่วยหายใจนานที่สุดของโรงพยาบาลศิริราช อาการเป็นตายเท่ากัน พอรอดออกมาได้บริษัทประกันใจดี แจ้งที่หน้าห้องว่า ผู้ว่ามีสิทธิ์รับเงินจากการประกันโควิดไว้ ให้ลูกน้องส่งเอกสารโรงพยาบาลให้ด้วย บริษัทขอคำนวณก่อนว่าได้เท่าไหร่ ระหว่างนั้นผมและลูกน้องทราบข่าว เลยคิดเล่นๆว่าป่วยหนักขนาดนี้ คงได้มากกว่าล้านห้า แย่ที่สุดต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท ผลออกมาได้ สามหมื่น บาท กรมธรรม์ระบุชัดเจนว่าจะได้ สอง ล้านบาท ก็ต่อเมื่อสมองตาย สมองตายเท่ากับตาย บริษัทประกันทำถูกต้องแล้ว ได้แต่เอาเงิน สามหมื่น รวมกับเงินครอบครัวให้ศิริราชไปร่วม สองแสน บาทแทน งานนี้ควรจะหัวเราะ ทำประกันฟรี หรือร้องไห้ ได้ สามหมื่น แทน สอง ล้านดี ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ